สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับอาชวีทางอาร์เซนอลดีครับก็รู้สึกว่าช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับถึงแม้ว่าฝนจะยังตกอยู่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ยังมีลมหนาวปล่อยๆมาแล้วบ้างเหมือนกันนะครับหลังผ่านพ้นสัปดาห์นี้ไปก็น่าจะหนาวขึ้นไปอีกนะครับสำหรับแฟนบอลอาร์เซนอลถ้าหากว่าไม่มีความผิดพลาดประการใดพลพรรคปืนโตก็น่าจะบุกไปสยบความซ่าของเจ้าแมวดำซันเดอร์แลนด์เอาไว้ได้นะครับที่ สิบแปด แต้มโดยทีมอื่นๆที่มีโอกาสที่จะทำแต้มขยับไล่จี้อาร์เซนอลขึ้นมาเนี่ยก็มีอันจะต้องพบกันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทั้งสองทีมเนี่ยมี สิบเจ็ด คะแนนเท่ากันนะครับจะแข่งขันกันเป็นคู่แรกนะครับในค่ำคืนวันเสาร์นี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนคู่สี่ทุ่มเนี่ยก็จะมีเกมอย่างเอเวอร์ตันนะครับที่จะได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดเล่นใน ลอนดอนสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ดึกหน่อยนะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งก็จะเป็น เกมที่อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปเยือนซันเดอร์แลนด์นะครับตามด้วยเกมคู่สามนาฬิกานะครับเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันข้ามไปในคืนวันอาทิตย์นะครับก็มีเกมที่จะลงแข่งขันกันคู่แรกเนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธคริสตัลพาเลซได้เล่นในบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนิวคาสเซิลบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ปิดท้ายคืนวันอาทิตย์ด้วยคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลก็จากโปรแกรมการแข่งขันนะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดอาร์เซนอลเก็บสามแต้มเพิ่มได้ก็จะมีแต้มรวมเป็น ยี่สิบแปด แต้มนะครับในขณะที่ทีมอื่นที่ตามมาดีสุดก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถ้าหากว่าเอาชนะลิเวอร์พูลได้ก็จะมีเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง แต้มนะครับแล้วก็ยังคงรักษาระยะห่างเป็น หก แต้มเท่าเดิมแต่ถ้าหากว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดไปหลุดเสมอเนี่ยพวกเขาก็จะมีเพียง ยี่สิบ แต้มนะครับแต่ในขณะที่ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายคว้าชัยได้เนี่ยหงแดงก็จะมีแต้มรวมเป็น ยี่สิบเอ็ด แต้มในขณะที่ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์หรือแมนยูรวมถึงเชลซีซึ่งต่างก็มี สิบเจ็ด คะแนนเนี่ยคว้า สาม แต้มได้ก็จะมีแต้มเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนนก็ยังห่างจาก ยี่สิบแปด คะแนนของอาร์เซนอลอยู่เยอะนะครับแต่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลเกิดพลาดพลั้งไปเนี่ยก็ตัวใครตัวมันนะครับเดี๋ยวการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกก็จะกลับมาลุ้นกันหนักในทุกๆสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะโปรแกรมหลังจากเบรกทีมชาติเนี่ยอาร์เซนอลจะต้อง พบศึกหนักอยู่หลายนัดนะครับโดยจะเริ่มต้นด้วยการเล่น North London Derby Match กับ Tottenham Hotspur นะครับก็สำหรับสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของสโมสรอาร์เซนอลนะครับมีการปล่อยภาพกาเบรียลเชซุสลงซ้อมแบบ full training นะครับร่วมกับเพื่อนร่วมทีมซึ่งนั่นก็เป็นสัญญาณนะครับที่ทำให้เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกของมิเกล อาร์เตต้าแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามสื่อคาดการณ์ว่ากาเบรียลเชซุสจะได้มีส่วนร่วมกับทีมชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับก่อนที่จะได้รับโอกาสในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่แม้ว่าวิกเตอร์โยเครสก็อยู่ระหว่างการพักรักษาการบาดเจ็บนะครับซึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามมิเกลเมริโนที่ได้รับโอกาสลงเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะสลาเวียปรากได้สามประตูต่อศูนย์เนี่ยก็น่าจะสร้างความมั่นใจให้กับแฟนบอลอาร์เซนอลได้มากไม่น้อยทีเดียวนะครับแม้ว่าทั้งกาเบรียลเชซุสคายฮาแวร์ตแล้วก็วิกเตอร์โยเคเรสเองอาจจะยังไม่พร้อมสมบูรณ์ในเกมวันเสาร์นี้และท่ามกลางข่าวสารอาการบาดเจ็บของกองหน้าตัวหลักของอาร์เซนอลก็มีรายงานว่าอาร์เซนอลเนี่ยกำลังจับตาสถานการณ์ของกองหน้าชาวสเปนของ เอฟ ซี ปอร์โตอย่างซามูโอโกโรเดียนนะครับซึ่งในฤดูกาลนี้ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าสนใจโดยตอนนี้ลงเล่นในลีกสูงสุดของโปรตุเกสไปแล้วเก้านัดนะครับยิงไปถึงหกประตูแล้วก็มีหนึ่งแอสซิสต์แต่ว่ายังไงก็ตามในรายการยูโรปาลีกเนี่ยเจ้าตัวได้รับโอกาสไปสามนัดแล้วก็ยังทำประตูไม่ได้เลยนะครับและก็ยังไม่มีแอสซิสต์ด้วยซึ่งก็ไม่แปลกที่อาร์เซนอลจะจับตาสถานการณ์ของนักเตะรายอื่นอยู่ด้วยนะครับและล่าสุดก็มีข่าวว่าให้ความสนใจยานดิโอมองเด้ดาวรุกคนสำคัญของ อาร์ บี ไลป์ซิก นะครับซึ่งถึงตอนนี้ลงเล่นไปเก้านัดนะครับยิงไปสองประตูแล้วก็มีสองแอสซิสต์ให้กับทีมดังของบุนเดสลีกาถึงแม้ว่าสถิติจะดูเป็นรองโอโกโมเดียนอยู่แต่ว่าด้วยความที่บุนเดสลีกาเนี่ยก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นลีกที่มีมาตรฐานสูงกว่าพรีเมียร์ลีกกองหน้าหลายคนที่ย้ายมาจากลีกสูงสุดของโปรตุเกสก็มีคำถามอยู่นะครับว่ามีมาตรฐานขนาดไหนอย่างวิกเตอร์โยเคเรสเองที่ยิงระเบิดระเบ้อไปในสองฤดูกาลมากกว่าหนึ่งร้อยประตูให้กับ Sporting Lisbon เนี่ยกลับทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกกับทีมอย่างอาร์เซนอลนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะเพิ่งย้ายมาร่วมทีม อาร์ บี ไลป์ซิก ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าดิโอมองเด้กองหน้าชาวไอวอรี่โคสต์รายนี้ก็ได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรปนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับด้วยวัยเพียงสิบแปดปีแต่ว่าได้รับการยกย่องว่าเป็นนักเตะที่มีเทคนิคแพรวๆคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีความสารพัดประโยชน์สื่อมองว่านักเตะรายนี้เนี่ยมีศักยภาพที่จะกลายไปเป็น top class player คนหนึ่งนะครับซึ่งก็น่าสนใจนะครับถึงแม้ว่าตลาดซื้อขายจะยัง ไม่เปิดในตอนนี้แต่ว่าข่าวสารต่างๆก็เริ่มมีออกมาให้เราได้ติดตามกันมากขึ้นและถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะเสริมทัพมาทำให้ทีมค่อนข้างเกือบเกือบจะสมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีช่องให้ต้องเติมเต็มกันอยู่เรื่อยๆนะครับนักเตะบางรายอาจจะต้องถูกขายออกไปในบางช่วงของตลาดสองตลาดต่อจากนี้แล้วก็จะมีคนมาทดแทนนักเตะอีกหลายคนก็อาจจะเริ่มมีอายุที่มากขึ้นการนำนักเตะที่มีศักยภาพสูงอายุยังน้อยเข้ามาเสริมทัพก็จะเป็นการเตรียมการที่ดีนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันสักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ